สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาจุดเทียน โชคลาภนะคะ จุดเทียนเสริมดวงค่ะ ใครที่มีปัญหาติดขัดเรื่องการงาน การเงิน ลองจุดเทียนดูนะคะ จะได้เสริมดวง แล้วก็ค้าขายดีค่ะ ที่เชียงตุงจันด้าก็จุดทุกเรือนค่ะ จุดเฉพาะเรือนออกเท่านั้นนะคะ เรือนหลับจุดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ก่อนจุดเทียนเราก็อธิษฐานค่ะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาดังที่ใจหวังค่ะ สำเร็จทุกประการ ค้าขายก็ดี ทำนาขอให้ค้าขายดีมั่งมีสีสุขค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ